สวัสดีครับ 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 ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะ วันนี้มาอัดวิดีโอนะครับ มาอัดวิดีโอแบ่งปันนะครับ มาอัดวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่ศรีนะครับ เป็นพระชุดพระผงนะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคครับ มีมาแบ่งปันหลายพิมพ์เลย มีมาแบ่งปันด้วยกันหลายพิมพ์ครับ พิมพ์ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เยอะเรียกว่าพิมพ์มัดข้าวต้มนะครับ พิมพ์มัดข้าวต้มจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นลักษณะแบบนี้พิมพ์มัดข้าวต้มนะครับ คัดสวยมาเลยเนี่ยเนื้อผงน้ำมันต้องบอกก่อนว่าอันนี้คัดสวยมาเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันคัดสวยมาเลยนะเนี่ยแบบนี้ เห็นไหมครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันคัดสวยมาเลยนะครับ พิมพ์มัดข้าวต้มนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะ หลวงปู่ศรีเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่ที่มีการจัดสร้างนะครับ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่มีการเนี่ย พิมพ์มัดข้าวต้ม เห็นไหมครับ พิมพ์มัดข้าวต้มนะครับ พิมพ์มัดข้าวต้มเนี่ยหลวงปู่ศรีนะครับจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดครับ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะที่ได้รับความนิยมนะครับ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับนี่พิมพ์มัดข้าวต้ม แบ่งบูชาองค์ละเก้าร้อยบาท นิ้วมือติดชัดครบเป๊ะเลยต้องบอกก่อนว่าเป็นพระสวยนะครับ เนื้อเข้มๆเลยเนี่ยเนื้อเข้มๆทั้งถาดเลย เป็นเนื้อเข้มๆทั้งถาดเลย เข้มจริงๆนะครับ เข้มอมม่วงม่วงครับ อมเขียวๆอมม่วงๆอะไรประมาณนี้เนี่ย ส่วนมากที่เราจะพบเจอเนี่ยจะไม่ค่อยสวยนะครับเนี่ยนี่เขาสวย อันนี้จะสวยเลย นิ้วมือติดชัดเลยเห็นไหมครับ นิ้วมือติดชัดเลย
นี่เวลากินยกขึ้นมา
เป็นพิมพ์มัดข้าวต้มนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคนะ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ พระปิตาพิมพ์มัดข้าวต้มนะครับ
ยกขึ้นมากินอย่างนี้
ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ องค์ละเก้าร้อยบาท แบ่งบูชาองค์ละเก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยบาท
ไม่ต้องไปกินตรงที่นอนเลยนะกินแล้วเหม็นยาก เวลาหกอ่ะ
เก้าร้อยบาทนะครับ สวยเข้มทุกองค์ นิ้วมือติดชัดเป๊ะ ต้องบอกว่าเป็นผ้าคัดสวยมาเลยนะ เป็นผ้าคัดสวยมาแบ่งปันให้เลยนะครับ
ได้ด้วย
เป็นผ้าคัดสวยมาแบ่งปันให้เลย
เอาผ้าวางอยู่ตรงโต๊ะมันพับด้วยนะ
แบบนี้นะครับ
ไม่ได้อัดวิดีโอสักอันเลยวะ
พระปิตาพิมพ์มัดข้าวต้มนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูลนาคครับ แบ่งบูชาองค์ละเก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาท สนใจก็ทักทายมาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรเป็นเบอร์เดียวกันครับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรเป็นเบอร์เดียวกันนะครับศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้า เจ็ดแปดเจ็ดนะครับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรเป็นเบอร์เดียวกันนะครับศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้า เจ็ดแปดเจ็ดนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้า เจ็ดแปดเจ็ดนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นนี่เลย เป็นพระผงพิมพ์นางพญานะครับหลังใบโพ พระผงพิมพ์นางพญาหลังใบโพนะครับจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมมีแบ่งอยู่สอง สี่ หก แปด เก้าองค์นะ มีแบ่งแค่เก้าองค์เท่านั้นนะครับเก้าองค์ตอนนี้ค่อนข้างหายากครับแต่ก่อนเนี้ยค่อนข้างหาง่ายแต่ตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยต่างคนต่างเก็บนะครับก็ค่อนข้างหายากนะครับ ค่อนข้างที่จะหายาก พระผงพิมพ์นางพญาครับหลังใบโพ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ คัดสวยเลยแบบนี้ต้องบอกว่าคัดสวยเลย
ตื่นมากินน้ำแล้วสิจะกินแต่ขนมแล้วเวลากินขนมตรงนี้มัน
แบ่งบูชาองค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับ
เพราะว่ามันยังหกใส่เสื้อตัวเอง
เจ็ดร้อยบาท
ลุกขึ้นไปอย่างนี้นะลุกขึ้นไปอย่างนี้นะ
มีแบ่งอยู่เก้าองค์นะ สนใจก็ทักทายมาได้เลยนะครับมีแบ่งอยู่เก้าองค์นะหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีของแล้ว หมดแล้วหมดเลยนะครับมีแบ่งอยู่เก้าองค์นะ แบบนี้ครับสวยเดิมๆเลยทุกทั้งหมดเลย มีแบ่งอยู่เก้าองค์องค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามาได้เลย องค์ละเจ็ดร้อยบาท พระผงพิมพ์นางพญานะครับหลังใบโพองค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับหลวงปู่ศรีวัดเขาท่ามูลนาค เจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาท สนใจทักทายมาได้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระผงพิมพ์ปิตานมินะครับนี่ พระผงพิมพ์ปิตานมินะครับต้องบอกว่าเป็นพระคัดสวยเลย พระผงพิมพ์ปิตานมิหลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาท่ามูลนาคปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดครับนี่ข้างหลังสวยเลยไม่แตกไม่ลานนะพระชุดนี้ต้องบอกว่าสวยเลย ไม่แตกไม่ลานนะครับ พระผงพิมพ์ปิตานมิปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นพระมากประสบการณ์เลยต้องบอกว่าเป็นพระมากประสบการณ์เลย จัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับราคาองค์ละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ คัดสวยให้เลยราคาหกร้อยห้าสิบบาทไม่แตกไม่ลานต้องบอกก่อนว่า เป็นพระคัดสวยนะครับคัดสวยให้เลยไม่แตกไม่ลานนะครับคัดสวยให้เลยไม่แตกไม่ลานนะครับองค์ละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับใครสนใจก็ทักทายมาได้เลยนะ สนใจทักทายมาได้เลยนะพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยพร้อมกล่องไปด้วยนะแบบนี้นะครับนี่ต้องบอกว่าพระคัดสวยเลยเนี่ยพระดวงดีชุดนี้ต้องบอกว่าสวยทั้งหมดนะครับ สวยทั้งหมด พระคัดสวยทั้งหมดเลย องค์ละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับใครสนใจทักทายมาได้เลยนะองค์ละหกร้อยห้าสิบบาทครับหกร้อยห้าสิบนะพระผงพิมพ์ปิดตานะมิหกร้อยห้าสิบบาทนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพิมพ์พระรอดครับพระรอด พิมพ์พระรอดจะสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นชุดพระผงของหลวงปู่ศรีทั้งหมดเลยวันนี้ พิมพ์พระรอดครับพิมพ์พระรอดเนื้อผงน้ำมันเลยต้องบอกก่อนว่าเนื้อผงน้ำมันแบบนี้ ค่อนข้างที่จะหายากนะเป็นพระคัดสวยมาเลยนะครับพระร้านดวงดีเนี่ยต้องเน้นว่าเป็นพระคัดสวยมาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง พระผงพิมพ์พระรอดเนี่ยแบบบูชาองค์ละเก้าร้อยบาทนะครับ ราคาเดียวกับมัดข้าวต้มนะครับ พระผงพิมพ์พระรอดนะครับ องค์ละเก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาท เนื้อผงน้ำมันเลยสวยๆยันเด้งๆเลยแบบนี้เลยนะ เก้าร้อยบาทสนใจทักมาได้เลยนะมีแบ่งสิบองค์นะครับมีแบ่งสิบองค์พระผงพิมพ์พระรอดหลวงปู่ศรีครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ พิมพ์พระรอดนะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเนื้อผงน้ำมันเลยเนื้อผงน้ำมันคัดสวยนะครับนี่เนื้อผงน้ำมันคัดสวยต้องบอกก่อนว่าเนื้อผงน้ำมันคัดสวยนะ แบบนี้ องค์ละเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาท มีแบ่งแค่สิบองค์นะครับองค์ละเก้าร้อยบาทนะ อยากได้กี่องค์ก็ทักมาได้เลยนะมีแบ่งอยู่สิบองค์นะครับมีแบ่งอยู่สิบองค์นะ องค์ละเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาท รายการสุดท้ายนะก่อนจะจบคลิปนี้นะครับก็เป็นพระ พระผงพิมพ์กีบบัวนะครับเป็นแบบนี้ พระผงพิมพ์กีบบัวราคาก็จะเบาเขาเลย พระผงพิมพ์กีบบัวเนี่ยองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ องค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพระผงพิมพ์กีบบัวหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำมูนาคนะครับจัดสร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเหมือนกันนะเป็นแตกต่างนี่พิมพ์มัดข้าวต้มนะครับนี่พิมพ์พระปิตานามินะ นี่พิมพ์พระรอดนะครับ แล้วก็นี่พิมพ์นางพญาหลังใบโพนะครับจัดสร้างปีเดียวกันนะครับปีสองพันเจ็ดอันนี้พิมพ์พิมพ์กีบบัวนะครับ แบ่งบูชาองค์ละห้าร้อยห้าสิบบาท ห้าร้อยห้าสิบบาทมีแบ่งอยู่เก้าองค์นะสนใจทักทายมาได้เลยนะห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาท ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ สนใจทักทายมาได้เลย โอเคนะครับช่องทางการติดต่อนะครับก็ก่อนจบนะช่องทางการติดต่อร้านพระเครื่องดวงดีนะครับก็สามารถ add ไลน์ ที่เบอร์โทรและ คิว อาร์ Code เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ add ไลน์ที่เบอร์โทรและ คิว อาร์ Code เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับ สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับก็คลิปนี้ก็ขอลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครับ